บอร์ดเครื่องซักผ้า samsung นะครับ เปิดเครื่องได้นะครับ เปิดเครื่องได้กดสตาทได้นะครับ ขึ้น50กว่านะครับ แล้วก็ขึ้นมา47เลย มอเตอร์หมุนนะครับ มอเตอร์หมุน ได้ยินเสียงตริ้งนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ มาดูกันนะครับว่า อะไรเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะ ชี้จุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ลอง สตาร์ท ไฟ มอเตอร์หมุนนะครับ ไฟนี้ต้องวิ่งนะครับ ถ้าเป็นออโต้นะ ไฟระดับน้ำต้องวิ่งนะครับ แล้วก็น้ำเข้านะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูสาเหตุนะครับ IC pressure มีปัญหานะครับ ตัวนี้นะ ถ้าในโค้ดเป็น IC 4นะครับ IC 4ดูเบอร์นะครับ ไม่แน่ใจจะเห็นไหม IC 4นะครับ ตรงนี้ ก็เบอร์เนาะตามนั้นแหละนะครับ 14069 UG นะครับ อาการนะครับ เปิดเครื่องได้ เปิดปิดได้นะครับ กดปุ่มได้นะครับ แต่ว่าพอกดสตาร์ทนะครับ ทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ค้างนะครับ ได้ยินเสียงติ้งนะครับ ค้าง แล้วก็เครื่องสั่งปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ก็แสดงว่า IC pressure ตัวนี้นะครับ Control pressure นะครับ มีปัญหาอยู่นะครับทำการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ จะหาซื้อใหม่หรือว่า แกะจากบอร์ดเก่าก็ได้นะครับ โอเคครับ